สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดไพ่นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ หลังจากทราบผลนายกเรียบร้อย ประเทศไทยจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหน นายกคนนี้จะบริหารงานประเทศไทยเป็นไปอย่างไรโอเค ต้องบอกเลยค่ะว่านะคะ ในส่วนของนายกบอกเลยว่าคนนี้นะคะ มีภาวะความเป็นผู้นำนะ สูงมากๆเลย เขาสามารถบริหารจัดการนะคะอ่ะทุกอย่างได้อย่างลงตัวนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ในส่วนคนนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีแบบว่าทีมงานเนี่ยคอย support นะคะ เพื่อให้ประเทศขับเคลื่อนเนาะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่ต้องเลือกสรร เออ แล้วที่สำคัญนะคะ จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน เรื่องครอบครัว เรื่องการจัดการบริหารประเทศ จะลงตัว ประชาชนนะคะ จะมีความสุขเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างประเทศเนี่ยจะอยู่ในกฎระเบียบกฎเกณฑ์นะคะ บอกได้เลยว่างานใหญ่อย่างแน่นอน